Yo hello สวัสดีกันด้วยนะฮะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะ มาทำคลิปที่ผมบอกว่าผมจะทำมานานแล้ว นั่นก็คือลง สาม วี สาม นั่นเองนะครับทุกคน ก็แล้วก็ที่มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ขอให้ผมเนี่ยช่วยสอนวิธีการปลด cap อาวุธแล้วก็เวทเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับผมก็ไม่นึกว่าจะมีคนยังไม่รู้อยู่อีกนะตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปสอนปลด cap เวทกับปลด cap อาวุธเนี่ยมาให้นะครับน่าจะไม่เกินสองวันแหละ เพราะว่าสล็อตผมเนี่ยโดนไว้ไปหมดแล้วนะครับรวมถึงไอ้สล็อตที่อยู่ในคลิปนี้ก็ด้วย ผมเอาไปลง The Dev แล้วก็โดนสอยตัวแตกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ไปดู สาม วี สาม แทงกันก่อนก็แล้วกันนะครับ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเฮ้ยมาแล้วจ้า พร้อมนนนัวหรือยังไก่น้อยทั้งหลาย เล่นดีๆแล้วกันอย่าน็อกเร็วเหมือนเมื่อกี้นะ แล้วว่าตรงข้ามคนละแคนกันเป็นไปได้ไงเอ้ยมันมาสี่คนเหรอ
ใช่
ขออนุญาตนะครับ
เอ้ยมันมีคนนึงอยู่ใน
เออเฮ้ย
ไม่ใช่นะว่ะไม่ใช่ไม่ใช่สามคน
อ๋อคุณเคเก่ารวมทำไมวะ
แหมเด็กน้อย
เริ่มแล้วแน่มันเปิดก่อนแล้วแน่
เปิดก่อนโอ้ยคุณจูกี้
ก็ยังมันไก่ไปเนี่ยเออ
อะไรเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยอะไรนะมันไก่อย่างงี้น่ะ
ไม่ใช่มันเป็นไอ้หลังเหรอ ไอ้หลังแน่เลยมันตีโคตรดีเลยเลย โอ้
เออแพ้ที่หมัดแรกไม่ได้เลยเพราะเฮียเนี่ย
เออเป็นไอ้หลังน่าสงสารจุง
โอ้เวอร์ เออผมยูเค
โอ้ยกูน็อกเล่นดีๆแล้วกันอย่าน็อกเร็วเหมือนเมื่อกี้นะ
เอาไอ้เคแพ้หลังอะไรเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยมันหนีกูอ่ะเฮ้ย
ไอ้ที่นี่มันมีเวทไฟไว้กูเลยแพ้กูไม่ได้อ้างด้วย
เอ้าเฮ้ยเลือดเต็ม
เอาเอาเฮียอะไรวะเอา
มันบั๊ก
เก็บเพื่อนตัวเอง
เออมันโดนเพื่อนตัวเองไอ้เหี้ย
โอ้แล้วมันหนีทำไมเนี่ย
ระวังไอ้ก้อนเป็นเรียเปอร์มันจะดูดมันดูดกูได้อยู่ดีอ่ะมึงเล่นมาเลยเล่นมาเลย
มันไม่ติดตก
มันมันกูตายก็ไม่เป็นไรเว้ยมึงสู้มันไปเลย
เออยังได้บอลเลย
ล่างล่าง ดู
เออ
เออ
ตอง
ยังไงหลังรู้สึกไงบ้างพอเจอเซฟพวกกูไอ้พวกขยะ
อ๋อ
โอ้ย ไอ้หลังเน็ตเร็วกว่าเรา
ต้องล็อบบี้เอเชียอุ้ยยูเคด้วยไม่ใช่เจอพวกเดิมแม่งปากแซบนะบอกก่อน
ไม่ใช่มามาหลักคุณเพจ
โอ้ยดาบคลิปเบส
โอ้ my god
โอ้ยมันมีฟินิกซ์ด้วยเอาล่ะครับกูวิ่งวนแล้วจ้า
เฮ้ยอะไรเนี่ยมึงคนยูเคจะไม่ได้มันแพ้ที่ผมกูไม่ได้เนี่ย
กูก็ไม่รู้
อ้าวเฮ้ยเนาะ
อ้าวแม่งน็อกอย่างเร็วที่อะไรเนี่ย โอ้ไม่ค่าเลยก็
ระเบิดเหรอเจอชาโดกันกู
โอ้ยเพื่อนจะตายนะ
เออระเบิดก็ลองมัน เอ้ยเบลระเบิดเบลระเบิด
โดนอะไรบ้าง
อย่าเวอร์
โดน หายไปสองหลอด
เออ เราบังไปบึงใส่มึงนี่
นี่เจอกูสแปมแค่นั้นแหละกูวิ่งวนแล้ว
คนเซิร์ฟแหลก แหลกงงทำไมไกล
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเอาโดนดูดกล้องโดนมานากูได้ไหม
แล้วมันหมุนอีกแล้วอ่ะ
เอามันยังยังไม่โดนเก็บนะว่าเพื่อนมัน
ก็งงทำไมกูโดนสองหนึ่ง
อาการโดนคนหนักโดนหนัก
โอ้พันโดนใครวะน่ะกูเอาไปเก็บให้ เฮ้ยกูเอาไปโยนเข้าวงสีฟ้าได้ไหม
ระวังนะดักมา ตาย
โอ้มันไปโยนเข้าวงสีฟ้าจะได้ตาย
เออ
ตาย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอา
อ๋อ มันมีเบลฟินิกซ์ไอ้เสื้อขาวมันเลยไม่ตายสักทีอะตีไปตั้งเยอะ
โอ้ยอันนี้มีขอรับปะนั่นแม่งแรงใช่ไหมเลย
แล้วก็โดนไปสองที
เซิร์ฟแหลกอะไร
แพ้บอทรับไม่ได้แล้วเซิร์ฟเป็นเฮียเลยโฮเน็ตก็
เลยสิงคโปร์ในที่สุด
โอ้โห
เออ
รอแล้วอ่ะเอ้ยมา
รอแหละ เอา
นี่ไงมาขยะ
สองคน
เนี่ยเร็วจังวะ
เปียก
สองคน เชียร์ป่ะเนี่ย
ก็บอกว่าเอเชียไอ้กล้องหูหนวก
ไม่ มาก
อ๋อ
เนี่ยกล้องตะกี้แล้วยังถาม
อะไร กูแน่เป็นคนบอกว่าเอเชีย
ชาวโลกใน YouTube จะได้รู้ว่าไอ้กล้องหูหนวก กูบอกว่าสิงคโปร์ไอ้กล้องบอกเอเชียเปล่าเนี่ย
หมายถึงมาก
กูจะตัดมาแค่นี้ด้วยกูจะตัดมาแค่นั้นให้คนได้ยินแค่นั้นแหละ
เออ
หลายรอบแล้วเนี่ย
เอาไม่เอเชีย
ใช่เหรอเออ
เออ
แสดงว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่เอเชีย
โอ้อะไรอ่ะบอกนะเตรียมป่ะ
ไม่ใช่ รอดในแพ้ไม่ได้นะพวกเดิม
โอ้โห
เล่นในนั้นก่อนเล่นในคลิปเบสระเบิดดิเล็งมันก่อนเลย
โอ้
ต้องเล็งมันเว้ยคนอื่นมันใช้ฟินิกซ์อะ
โอ้ยแล้วใครใช้อะไรใส่กูรัว
ก็วับไปพอดีเลย
ๆเออ
ตังค์ใช้แม่งเลย
กูเล่นในเฮียนี่เองไง เออมาช่วยเล่นมัน มันวิ่งหนีมันรอเบลระเบิดมันอย่างเดียวเว้ยดูมันเล่นดิ
บอกมันไม่ได้เนี่ย โอ้
กูตีไปตีนไปโดนอยู่อะเออมันรอเบลระเบิดเรามัน
ตามไม่ได้แม่งใส่นะว่า
ไอตัวไอตัวไอที่มันใช้ฟินิกซ์ก็ไอนี่มันน่ะไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากเว้ย
มัน ใจเอาเขาใจเขาตายอยู่
กายเล่นในตัวเพื่อนมันอยู่เพื่อนมันจะตายแล้ว
กูตายคนแรกก็ไม่ต้องสนใจนะเรื่องเหลือหนึ่งหลอดแล้ว
เออเออนะ
บอกมันไม่ได้เลยน่ะ โอ้ แต่กูแล้ว ได้จัดให้เลยไปแล้ว โอ้ยกูรอดไหมให้กูจะตาย
อืม
ไอ้กูฆ่ามันนะคนหนึ่งแล้ว
บล็อกไม่ได้
จีบแล้ว
เฮ้ยมันโง่
โอ้ยอะไรเนี่ยเดินวนตีกูชิวเลย
เจอกูยืนฮิวมันกูยืนฮิวแล้วมันนึงรอกัน
เอาอะไรกัง
โอ้เกือบตายอะไรเนี่ยบอกไม่ได้เลย
เฮ้ยมันกลับมาแล้ว มันรอแปมฟินิกส์นะไอ้เนี่ย อ่า
ตั้งฮิวแล้วกู
โอ้ มาดิมาดิเด็ก ดูยังไงมันก็ไม่แหลกนะไอ้พวกเนี้ย
แต่แต่ไม่งั้นไม่ทำเลยอย่างนี้หรอก
โอ้กูน็อก โอ้ยเป็นฟินิกส์อะเอาลุกลุกลุกเอา
ตาย
เออไม่เป็นไรกัง
โอ้ยตีไม่โดนเลย
มันกีบไกลไม่ได้โอ้
มันเล่นเล้งกับกูอย่างเดียวไหนเนี่ย
ไอ้กล้องตกมันกีบกูแล้วไอ้กล้องกระโดดลงไปเฉยเลยอะไรเนี่ย เออแกนเจวลินมีคนเปิดกู อ่า
เดี๋ยวฟังโง่ๆลงแล้วสิ
เออ